ปัจจุบันน้องฟางนะครับ ได้ปฏิบัติงานที่เทศบาล ตำบลบ้านถ่อนของเรานี่เองครับเป็นบุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนของ คุณครูอรัญญาสาลิกาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟางอีกสักครั้งหนึ่งครับ งามอิหลี มาด้วยชุดสีชมพูสวยงามสดใสครับ สวยไม่พอยังยิ้มหวานอีกนะครับ ท่าลำสวยสดงดงามจริงๆนะครับ สำหรับหมู่บ้านดอนแดงของเรานะครับเรามีท่าลำทั้งหมด 5 ท่ารำนะครับตามกระบวนท่าเลย 5 ท่ารำของเรานะครับซึ่งเราคิดมาละเราได้คะแนนเต็มแน่นอน10 คะแนนความสวยงามจังหวะดนตรีและท่ารำความสวยสดงดงามของเรานะครับ เราได้คะแนนเต็มแน่นอนในขบวนแห่ของเรานะครับ ครับผม แล้วก็นางรำของเรามีทั้งหมด17 คู่นะครับ และเราก็คิดมาแล้วครับ15 คู่ได้คะแนนเต็ม17 คู่ขอมาเพิ่มขอมาด้วยแรงศรัทธาแต่องค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ ท่ารำของเรานะครับมีทั้งหมด5ท่ารำประกอบไปด้วยท่ารำที่1ดอนแดงดวงมาลากราบไหว้ปู่ใหญ่ลำเพลินครับ ท่ารำที่2นารีหงเหินลำเพลินดอนแดงครับ ท่ารำที่3เสิงดอนแดงอาลาดฟ้าบูชาพญาแถนครับ ท่ารำที่4ออนซอนดอน